จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 กับงานประกาศรางวัลที่สุดของผู้ให้บริการด้าน Contact Center TCCTA Contact Center Award 2024 โดยสมาคมการค้าธุรกิจศูนย์บริการทางโทรศัพท์ไทย เพื่อมอบรางวัลให้แก่องค์กร และบุคคลที่มีความโดดเด่นในสายงาน พร้อมร่วมผลักดันพัฒนาธุรกิจและศักยภาพ Contact Center ไทย ให้มีคุณภาพ รองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมและการสร้างความประทับใจให้ผู้ใช้บริการอย่างมืออาชีพ ณ โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ ภายในงานคับคั่งไปด้วยแขกผู้มีเกียรติ ตัวแทนองค์กร และผู้เชี่ยวชาญในสายงานบริการด้าน Contact Center ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบรางวัล โดยมีนายสรัญ เวชสุภาพร นายกสมาคมการค้าธุรกิจศูนย์บริการทางโทรศัพท์ไทย กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และตัวแทนจากองค์กรต่างๆอย่างเป็นทางการพร้อมกล่าวเปิดงาน บอกเล่าถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานมอบรางวัลในครั้งนี้
ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัล ท่านได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อบริษัทแล้ว คือการที่นำโครงการต่างๆ ดีๆ ของท่านที่นำมาประกวดนะครับ ทุกโครงการน่าจะทำให้องค์กรหรือบริษัทของท่านเนี่ยเจริญเติบโตทางด้าน Contact Center ได้อย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ การคัดเลือกปีนี้จริงๆ ก็ยากทุกปีนะครับ เพราะว่าคนที่มาประกวดเนี่ยทุกคนเตรียมตัวมาอย่างดี บางบริษัทนะครับก็จะมีกระบวนการภายใน มีการประกวดภายในก่อนนะครับ แล้วก็ใครชนะเลิศถึงจะได้มาประกวด Contact Center Award เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีฝีมือและมีความสามารถอย่างดีนะครับ การประกวดปีนี้ก็ค่อนข้าง สูสีกันมากนะครับ โดยเฉพาะ ทางเรื่อง Corporate นะครับ ประเภท Corporate Under 100 Seat เนี่ยมีบริษัทได้เหรียญทองเท่ากัน 2 บริษัทนะครับ เราต้องตัดสินด้วยการวัดกันที่คะแนนดิบที่กรรมการให้ คอนเซปต์ปีนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ก็จะใช้ AI กันเยอะนะครับ แต่ว่าหลักๆจะใช้ AI เนี่ยในการช่วยให้พนักงาน agent เนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับ และเข้าใจลูกค้ามาก เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยมนุษย์ที่เป็นลูกค้าเนี่ย ย่อมต้องการการตอบรับนะครับ หรือการบริการเนี่ยจาก Contact Center ที่เป็นมนุษย์มากกว่าที่จะคุยกับเทคโนโลยีอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวหลังจากวันนี้นะครับ ก็ผู้ที่ได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับ 5 หมวดที่ตรงกับทาง Asia Pacific Contact Center นะครับ ทางสมาคมก็จะ จัดประชุมนะครับ แล้วก็จะ brief ให้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ เตรียมตัวการนำเสนออย่างไรบ้าง แล้วก็เราจะมีการประกวดกันที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ในเดือนตุลาคมครับ
ก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่า น้องๆในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง customer service นะครับกับทาง IT เนี่ยก็ร่วมมือกันทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทางบริษัทก็ได้ประกอบกิจการในประเทศไทยมาครบ 30 ปีด้วยนะครับก็ซึ่งก็เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆครับผมครับก็เราก็จะ พัฒนานะครับต่อยอดนะครับในส่วนของ call center ของเรานะครับหรือ Digital Contact Center ของเราเนี่ยให้มี การบริการที่ยอดเยี่ยมเพิ่มเติมขึ้นไปอีกครับ
ก็ มีความยินดีมากที่ได้รับรางวัลที่สูงที่สุดนะคะเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศของชาว call center เลยนะคะก็มีความภาคภูมิใจของทั้งบริษัทแล้วก็น้องๆชาว call center ที่มุ่งมั่นตั้งใจตลอดการให้บริการของลูกค้านะคะแล้วก็ทีมงานก็คือทีมงานค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการทำการพัฒนา ระบบนะคะแล้วก็หมายถึงรวมถึงการนำ AI มาใช้ในการพัฒนาของระบบ call center เองปัจจุบันเราก็ได้นำ AI มาใช้มากกว่า 90%แล้วค่ะ รางวัลนี้สามารถนำไปต่อยอดรางวัลคือความภาคภูมิใจของน้องๆความภาคภูมิใจของบริษัททุกๆภาคส่วนที่ช่วยเหลือร่วมมือกันทำงานนะคะแล้วก็รางวัลนี้ก็จะไปต่อยอดให้เราทำให้การบริการของเราได้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
ครับก็กิจกรรมของเรานะครับก็จะมีการนอกจากการประกวดแล้วนะครับก็จะมีการแชร์ความรู้ต่างๆนะครับการจัดสัมมนาหรือการไปดูงานนะครับในที่ต่างๆอย่างเช่น2บริษัทนี้นะครับที่เป็นบริษัทที่ได้ The Best Contact Center of the Year เนี่ยเราก็จะมีการจัดนำสมาชิกนะครับไปเยี่ยมชมกิจการจะได้แลกความรู้แลกไอเดียระหว่างกันนะครับเพราะว่าเราชาว Contact Center ด้วยกันเนี่ย เราต้องช่วยเหลือกันสามัคคีกันนะครับแล้วก็ผนึกกำลังกันเพื่อที่จะทำให้อุตสาหกรรมเราดียิ่งขึ้นเพราะว่า อุตสาหกรรมของเรานะครับต้องบอกว่าเป็นความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นแกนหลักของการให้บริการของทั้งประเทศและทั้งโลกนะครับเพราะจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะครับ เมื่อคุณมีปัญหานะครับคุณต้องใช้การติดต่อไปที่ Contact Center ไม่ว่าจะเป็นการโทรการแชทนะครับหรือการส่งข้อความต่างๆไปในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขได้ด้วยการบริการของสมาชิกของเราอย่างแน่นอนครับแล้วก็สุดท้ายนี้ผมขอฝากด้วยว่า Contact Center นะครับหรือ Call Center ก็ตามที่เราเรียกกันนะครับมีความสำคัญมากและพวกเราชาว Contact Center เราก็ทำงานด้วยใจนะครับแล้วก็ทุ่มเทการทำงานมากๆเพื่อให้บริการประชาชนทั้งประเทศนะครับให้มีความสุขแล้วก็ปลอดจากปัญหาต่างๆที่คุณเจอนะครับดังนั้น ก็ฝากว่าแก๊ง call center เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่เขาใช้การสื่อสารของโทรศัพท์เนี่ยในการหลอกลวงประชาชนนะครับแต่นั่นเป็นส่วนน้อยนะครับที่ใช้แต่พวกเรายังใช้ การสื่อสารแบบนี้เนี่ยเป็นส่วนหลักนะครับในการทำให้ประชาชนทุกคนมีความสุขก็ฝากให้ทุกคนคิดในมุมนี้ด้วยครับ